สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆยังจุดยากันยุงแบบเดิมไหมครับแบบควันนะครับ ซึ่งอันตรายต่อสุขภาพ ต่อเรามากนะครับ เพราะว่าควัน ยากระยุงนะครับทำให้เหม็นนะครับ ทำให้เสียสุขภาพนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรค ทางเดินหายใจนะครับหรือโรคหอบหืดนะครับ ซึ่งผมมีวิธีที่ไม่ต้องจุดนะครับ ง่ายกว่านี้อีกเยอะเลยครับไม่ต้องจุดนะครับ ยากันยุงนะครับ ยากันยุงไม่ต้องจุดนะครับต่อไปนี้นะครับ แบบเดิมอันนี้นะครับเราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับอันตรายต่อสุขภาพของคนนะครับ ซึ่งผมจะ มีวิธีนะครับโดยการไม่ต้องจุดยากันยุงนะครับ ซึ่งวิธีไหนนั้นก็ ติดตามในคลิปเลยนะครับ เราก็เอา ขวดยากันยุงนะครับ แช่น้ำนะครับ ชุ่มเลยนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ ให้เปียกน้ำนะครับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกก็คือเอายากันยุงนะครับที่เป็นขวดนะครับ เอามาแช่น้ำนะครับ ชุ่มน้ำไว้นะครับ นะครับพอจะให้มันเปียกนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ ตอนที่เราเตรียมไว้นะครับก็มีอยู่แค่3อย่างเท่านั้นนะครับก็คือยากระดุงแบบขดนะครับ แล้วก็ขวดน้ำนะครับขนาดเล็กนะครับ นี่ขวดพลาสติกขนาดเล็กนะครับ ผมเอามา2อันนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชู นะครับ แค่3อย่างแค่นี้เองนะครับ วิธีทำก็แบบไหนก็ ติดตามเลยนะครับ เราเอา ยากระดุงที่เป็นขวดนะครับเอาไปแช่น้ำไว้นะครับ แช่เสร็จแล้วเราก็หักนะครับ หักใส่ขวดไว้นะครับนี่ไว้นี่นะครับหักใส่ขวดนะครับ นี่ นะครับหักไปเลยนะครับ หักใส่ขวดนะใส่ขวดไปเลยนะครับ นี่ ซึ่งวิธีนี้เราก็ไม่ต้องจุดยากระดุงนะครับให้เป็นควันนะครับเพราะว่า ควันยากระดุงนะครับจะทำให้ เราเป็นโรคหอบหืดได้นะครับโดยเฉพาะ บ้านที่มีคนป่วยที่เป็นโรคหอบหืดนะครับอันตรายมากนะครับ เขาจะหายใจไม่ค่อยออกนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ และอีกขวดหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางไว้ตรง พื้นที่อับนะครับ หรือมุมมืดนะครับ ที่ยุงชอบอยู่นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ ใช้ได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาออกนะครับ แล้วก็ ทำใหม่นะครับแบบนี้นะครับ ปลอดภัยนะครับ ทั้งตัวของเราเองนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ หักไปเลยนะครับ หรือใครที่มีของเก่าดูก็เอามาใช้ได้นะครับ หักเลยนะครับ นี่ นะครับหักเลยนะครับ ใส่นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำส้มสายชูนะครับ 5% นะครับ เอามาเทนะครับ เทใส่เลยนะครับ พอจะ ชุ่มกับดักกระดุงนะครับ พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไป เราก็ไม่ต้อง ปิดฝานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ตามมุมนะครับ ในห้องน้ำนะครับ หรือที่โซฟานะครับ วิธีนี้เราก็ นี่มันแค่นี้เองง่ายไหมครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปใส่นะครับ
นี่ครับผมก็ใส่ตรงนี้หนึ่งที่นะครับ นี่ตรงใต้โซฟานะครับ ที่เป็นมุมอับนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง ดักกระดุงกับ น้ำส้มสายชูมันจะ มีกลิ่นนะครับนี่ก็ระเหยนะครับนี่ก็จะทำให้ ได้ยุงได้นะครับ นี่ไม่นี่นะครับ นี่ก็ใต้ ที่วางทีวีนะครับ ซึ่งเป็นมุมมืดนะครับ ก็ที่มุมมืดที่ลุงชอบดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ที่ห้องน้ำนะครับ ที่มียุงเยอะนะครับ ที่ในห้องน้ำครับแบบนี้นะครับ
ก็ลองไปทำดูนะครับ วิธีนี้นะครับปลอดภัยต่อ ตัวเองนะครับ และก็คนใน บ้านนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคทางเดินหายใจนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ